มอเตอร์ของแอร์ที่เป็นมอเตอร์ DC นะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ฝั่งคอยล์เย็นหรือคอยล์ร้อน ที่เป็นมอเตอร์แบบดั้งเดิมเจอได้กับหลายยี่ห้อเลยนะครับ คือแบบที่ ไม่ได้ใช้ Brushless DC Motor ก็คือไม่ได้เป็นมอเตอร์ 3 เฟส UVW นะครับเป็นสาย ลักษณะที่เป็น 5 เส้นแบบนี้นะครับ มีวิธีการวัดกันยังไงมาชมกันเลยในคลิปนี้ สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ครับ หลังจากก่อนหน้านี้นะครับช่างแอร์ได้เคยทำคลิปแนะนำวิธีการเช็คมอเตอร์นะครับทั้งฝั่งคอยล์ร้อนที่เป็น Error Code E7 และฝั่งคอยล์เย็นที่เป็น Error Code A6 นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ที่เห็นตรงนั้นเนี่ยเป็นของไดกินนะครับซึ่งส่วนใหญ่ไดกินปัจจุบันจะใช้มอเตอร์ DC ที่เป็น Brushless DC Motor นะครับหรือคล้ายๆกับเป็นมอเตอร์ 3 เฟสนะครับที่มี UVW นะครับแล้วก็จะมี Hall Sensor นะครับ แต่ทีนี้พอไปเจอกับแอร์ขนาดใหญ่หรือหากเราไปเจอกับแอร์ยี่ห้ออื่นๆนะครับหลายยี่ห้อจะใช้มอเตอร์ DC ที่เราเห็นลักษณะเป็นแบบนี้ครับ ไม่ได้เป็นมอเตอร์ที่เป็นขั้วสามเหมือนมอเตอร์ 3 เฟส UVW นะครับแต่เป็นมอเตอร์ DC 320 โวลต์นะครับ ลักษณะของมอเตอร์แบบนี้จะสังเกตได้ว่า จะมีด้วยกันเนี่ยทั้งหมด 5 เส้นนะครับ 5 สายแบบนี้นะครับ นี่คือตัวอย่าง แต่ซ็อกเก็ตจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่แต่จะมีสายทั้งหมดเนี่ย 5 สาย โดยจะมีสาย VDC นะครับ หรือจะเรียก VM ที่อาจจะแปลว่าโวลต์ของมอเตอร์ก็ได้นะครับ เป็นสายเส้นที่อยู่ห่างออกมานะครับ เหตุผลที่เขาทำให้เป็นสายห่างออกมา เพราะว่า ไฟตรงนี้เป็นไฟบวก ซึ่งจะบวกถึงประมาณ 320 โวลต์ DC นะครับ ก็คือไฟมาเต็มๆจาก 220 แปลงเป็นกระแสตรง แล้วก็ไม่ได้ลด แรงดันลงมาเลยนะครับคนก็จะได้แรงดันประมาณ 320 โวลต์โดยประมาณนะครับ ต่อมาสายสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นสาย ground นะครับ ซึ่งจะเป็นสาย ground ของทุกเส้นนะครับ ส่วนสายสีน้ำตาลนะครับ จะเป็นสาย VCC หรือว่าไฟเลี้ยงตัววงจรภายในตัวมอเตอร์นะครับ เป็นไฟเลี้ยงนะครับ ต่อมาสายสีส้มจะเป็นสายโวลต์ speed นะครับ ก็คือสายเนี้ยจะถูกสั่งมาจากบอร์ดนะครับ เพื่อให้มอเตอร์หมุน โดยก็จะสั่งมาเป็นแรงดัน DC ที่ไม่คงที่ครับ แรงดันน้อยรอบก็จะเบา แรงดันสูงรอบก็จะสูงนะครับ โดยทั่วไป น่าจะอยู่ที่ประมาณ 0 ถึง 5 โวลต์นะครับ ย้อนกลับไปสาย VCC เนี่ย จะเป็นสายแรงดันอยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์หรือ 15 โวลต์แล้วแต่มอเตอร์นะครับ สุดท้ายนะครับเป็นสาย Hall sensor นะครับ จะเป็นการส่ง feedback กลับมาจากตัวมอเตอร์ เพื่อไปบอกแผงว่าตอนนี้มอเตอร์หมุนรอบอยู่เท่าไหร่ และเพื่อเป็นการเช็คด้วยว่ามอเตอร์ทำงานอยู่หรือเปล่านะครับ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มีหลายคนเอาวงจรตรงนี้ครับ มาทำเป็นชุดทดสอบมอเตอร์ เหตุผลเพราะว่า อย่างที่เห็นสายตรงนี้นะครับ มันไม่ยากนะครับ การที่จะสั่งให้ตัวมอเตอร์นี้หมุน ถ้าคนมีพื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์ก็จะสามารถทำบอร์ด ทดลองมอเตอร์ได้นะครับ เพราะว่ามันมีแค่ไฟเส้นนี้ครับ ที่จะต้องสั่ง speed ให้มันนะครับ ปรับลดแรงดันได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็หลายคนก็เลย ทำชุด ทดสอบมอเตอร์ เดี๋ยวช่างแอร์มีโอกาสจะทำชุดทดสอบมอเตอร์ประเภทนี้ให้ดูครับ แต่ถ้าเป็นตัวมอเตอร์ที่เป็น UVW เนี่ยมันต้องสั่งด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์ครับ เพราะว่าต้องสั่งเป็น brushless DC motor มันจะยากและซับซ้อนกว่า ดังนั้นในตลาดตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเห็นชุดทดลอง ชุดทดสอบมอเตอร์ที่เป็นมอเตอร์แบบนี้นะครับ แบบที่เป็น3เฟสจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ก็รอดูว่าเผื่อใครจะทำออกมาได้นะครับ โอเค วันนี้ช่างเอจะมาแนะนำสาธิตวิธีการวัดเบื้องต้นนะครับว่ามันเสียหรือเป็นยังไง สมมติเราเจออาการมอเตอร์เสียนะครับ ถ้าเป็นฝั่งคอยล์เย็นก็จะเป็น A6 สำหรับไดกินนะครับ หรือถ้า E7 ก็เป็นฝั่งคอยล์ร้อน หรือถ้าเป็นยี่ห้ออื่นๆ ที่ความหมายตามที่ Error Code มันฟ้องนะครับ การสังเกตอันแรกก็คือให้หมุนมอเตอร์นะครับ หมุนแบบนี้ครับ หมุนแกนมัน ตัวนี้ฝืดนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะฝืด จริงๆตัวเนี้ยอาการเสียของมันคือมันฝืดนะครับ มันพอหมุนแล้วมันไม่ฟรีมันครับ มันแทบจะหยุดเลย ช่างไงจะให้ดูตัวอย่างมอเตอร์ที่มันยังดีอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาเราหมุนเนี่ยมันจะมีการฟรี เห็นไหมครับ ฟรีอยู่ ฟรีเห็นไหมครับ มันฟรี อันนั้นอันเนี้ยมอเตอร์มันไม่ดีที่ตัวกลไกนะครับ ตัวคอลอนมันยังดีอยู่นะครับ วิธีการตรวจสอบนะครับ ก็ มีการผสมผสานหลายรูปแบบ วันนี้ช่างแอร์ไม่มีแผงวงจรออกมานะครับ จึงไม่สามารถที่จะเช็คแยกแยะว่าแผงเสียหรือเปล่าได้ การเช็คแยกแยะแผงเสียหรือเปล่าเนี่ย ทางที่ต้องการความชัวร์เนี่ยก็วัดเป็นแรงดันก็จะชัวร์ที่สุดนะครับ วันนี้ช่างแอร์จะมาแนะนำวิธีการวัดแบบไม่จ่ายไฟก่อนนะครับ วัดเฉพาะตัวมอเตอร์นะครับ อย่างที่บอกครับว่าเมื่อเราเห็นสายมิเตอร์นี้แล้วสิ่งที่จะต้องวัดอันดับแรกเลยก็คือ ช่างแอร์แนะนำเป็นการวัดค่าความต้านทานนะครับ ให้เปลี่ยนโหมดเป็นวัดค่าความต้านทานแบบนี้นะครับ จากนั้นให้ทำการ วัดสาย สีแดงนะครับ กับสีน้ำเงินนะครับจิ้มแบบนี้นะครับ มันจะได้หลัก K นะครับหรือว่าแม็กต้นๆนะครับประมาณนั้น ตรงนี้มันได้ 750K โอห์มนะครับ ถือว่าปกตินะครับโดยหลักเนี่ยมันจะได้ประมาณ1เมกต้นๆนะครับหรือว่า เกือบ1เมกนะครับเห็นไหมครับอันนี้ได้ 0.75 เมกนะครับแบบนี้ถือว่าปกตินะครับต่อมาให้เอาสายสีน้ำเงินเป็นหลักนะครับ ไม่ต้องยกนะครับแล้วมาวัดเทียบกับ อันดับต่อไปสายสีน้ำตาลก็คือ VCC นะครับเป็นไฟเลี้ยงนะครับจะได้เป็นหลัก K นะครับอันนี้ต้องเป็นหลัก K นะครับ K ต้นๆด้วยนะครับก็ประมาณ 1.2K นะครับประมาณ 1K อะไรประมาณนี้แหละครับสำหรับตรง VCC จะได้เป็นหลัก K ต้นๆนะครับต่อมานะครับ V Speed นะครับหรือว่าโวลต์ปรับ speed นะครับสีส้มนะครับตรงนี้ก็จะได้เป็นหลัก K เหมือนกันแต่จะมากกว่า VCC นะครับ ก็จะอยู่หลักประมาณสัก 10 50K ประมาณนั้นครับ เห็นไหมครับนี่ได้ประมาณ 87K นะครับมันจะมากกว่าเสมอนะครับแล้วก็สุดท้ายที่เป็น feedback นะครับเป็น Hall sensor นะครับจะได้คล้ายๆกับแบบแรกเลยนะครับคือได้เกือบ1เมกนะครับเกือบ1เมกนี่ครับ75 0.75 แบบนี้ถือว่าปกตินะครับเอาใหม่นะครับ ground เทียบกับ VDC จะได้เกือบ1เมกนะครับหรือว่าเมกต้นๆก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่สภาพมอเตอร์ใหม่หรือเก่าขึ้นอยู่กับ ขดลวดของมอเตอร์ถูกใช้งานมาหนักแค่ไหนนะครับดังนั้นคงจะบอกค่าตายตัวไม่ได้นะครับมีช่างหลายท่านบอกว่าที่ช่างแอร์สอนวิธีการวัดไฟนะวัดจริงไม่ได้อันนี้ก็ต้องบอกว่าบางทีก็เป็นมอเตอร์ใหม่นะค่าความต้านทานของมันเนี่ยบางทีมันยังดีอยู่ครับดังนั้นบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เป๊ะตามที่ช่างแอร์บอกดังนั้นเวลาจะเช็คว่าอะไรเสียนะก็ให้เช็คดูความเป็นไปได้ว่า ฝั่งมอเตอร์หรือฝั่งแผงอะไรมันเสียกันแน่นะครับ โอเค วิธีการเช็คเมื่อสักครู่นะครับตัวใหม่ก็คือ ground เทียบกับ VDC เนี่ยได้เกือบเกือบเมกนะครับเกือบเกือบเมก เกือบเกือบเมก 0.75 นะครับเกือบเกือบเมกต่อมา ground กับ V in นะครับจะได้ประมาณK นะครับ K กว่าๆเท่านั้นนะครับ 1.2K ไหมครับต้นนิดๆนะครับต่อมาจะได้เป็นหลัก 10K นะครับก็ประมาณสัก 87K นะครับมากกว่าแบบแรกนะครับแล้วก็ มากกว่าก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ ที่เป็น Hall sensor จะได้เกือบเกือบ1เมกนะครับแบบนี้ถือว่าปกตินะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับมอเตอร์แบบนี้นะครับภายในของมันจะมีวงจรที่จะเป็น วงจรขับมอเตอร์ด้วยนะครับ วงจรขับมอเตอร์ก็คือไอ้ตรงที่เป็นไฟ V VDC กับ ground เนี่ย จริงๆแล้วภายในของมันจะมีตัว power transistor อยู่นะครับ ดังนั้นเราต้องเช็คว่ามันปกติดีหรือเปล่านะครับ โดยการใช้โหมดไดโอดนะครับ โหมดไดโอด โอเค แล้วก็วัดไปตรงตำแหน่ง ground กับ VDC มันจะได้ประมาณ 0.8 นะครับ 0.8 เหมือนเปรียบเสมือนมีไดโอด2ตัวอยู่นะครับ ไดโอดตัวหนึ่งก็ประมาณ 0.4 นะครับ เปรียบเสมือนมีไดโอด2ตัวนะครับ แล้วก็หากเราสลับสายจะต้องวัดไม่ขึ้นนะครับ เช็คดีๆ จิ้มดีๆนะครับ ตรงนี้ ไม่ขึ้นแน่นอนครับ แต่ถ้าวัด นี้ขึ้น 0.8 แบบนี้ถือว่าปกตินะครับ โอเค ต่อมา step ที่3 step สุดท้ายนะครับ ที่พอจะทำได้ในขณะที่เราวัดแบบ ไม่ on ไฟนะครับ ก็คือให้วัดไฟ DC วัดไฟ DC นะครับ ตั้งเป็นไฟ DC แล้วก็ จิ้มให้ถูกขั้วก็ดีครับ จิ้มไปที่ ground เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ VDC เป็นสีแดง จากนั้นเนี่ยทำการ หมุนมอเตอร์นะครับ มันจะมีแรงดันเกิดขึ้นนะครับ สังเกตดูหน้าจอมิเตอร์นะครับ ตอนนี้เป็นมิลลิโวลต์อยู่นะครับ ผมจะเริ่มหมุน มันจะเกิดแรงดันเกิดขึ้นเห็นไหมครับ 26 30 นะครับ 29 นะครับ เป็นโวลต์ DC นะครับเทียบกับผมหยุดนะครับ ผมหยุดจะได้ เป็นมิลลิโวลต์นะครับ เห็นไหมครับ เป็นมิลลิโวลต์ ดูดีนะครับ เป็นมิลลิโวลต์ 10 กว่ามิลลิโวลต์ พอผมเริ่มหมุน แรงดันก็จะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งมันจะต้องเกิดขึ้นนะครับ โดยหลักแล้วเมื่อเราหมุนเนี่ยจะรู้สึกถึงความฝืดเล็กน้อยนะครับ หากเราเอามิเตอร์ออกจะลื่นขึ้นนิดหน่อย ตรงนี้เพียงแต่ว่าตัวมอเตอร์ตรงนี้อาการเสียของมันคือมันแกนมันฝืดนะครับ แต่ช่างแอเห็นว่าเวลาวัดไฟ DC ก็จะเกิดขึ้น ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ครับเราสามารถเอาไป ประยุกต์ทำเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอะไรแบบนี้ได้ครับสำหรับมอเตอร์ DC นี่ถึงเป็นเหตุผลว่าเวลาล้างแอร์แล้วเนี่ย อย่าถ้า เวลาขนาดล้างแอร์นะครับสำหรับช่างล้างแอร์เนี่ยเวลาล้างแอร์แล้วจะต้องถอดมอเตอร์หรือซ็อกเก็ตมอเตอร์เสมอเพื่อความปลอดภัย หรือเวลาล้างเนี่ยให้เราจับมอเตอร์ไว้เสมออย่าให้มันหมุนนะครับ หากไม่สะดวกจับก็ให้ใช้กระดาษหรือว่าอะไรก็ได้ยัดไว้นะครับ ตรงโพรงกระรอกอย่าให้มันหมุนด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ เพราะว่าเมื่อมันเกิดการหมุนในขณะที่ไม่มีไฟเนี่ยมันจะเกิดการย้อนกลับมาของแรงดันไฟนะครับ ซึ่งจะทำให้ตัวแผงวงจรเสียหายได้ นี่เป็นเหตุผลที่มอเตอร์ DC จะต้องถอดหรืออย่าให้มอเตอร์มันหมุนขณะล้างนะครับ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ นี่คือการวัดมอเตอร์แบบไม่ on ไฟ ซึ่งจะมี3 step step ที่ 1 วัดเป็นค่า ความต้านทานนะครับ step ที่ 2 วัดเป็นโหมดไดโอด step ที่3นะครับวัดโดย หมุนมอเตอร์นะครับโอเคครับ ถ้าจะให้สมบูรณ์นะครับ จะต้องทำการวัดขณะ on ไฟเพื่อจะได้เช็คด้วยว่าที่แท้จริงแล้วเนี่ยมอเตอร์มันอาจจะไม่เสียอาจจะเป็นแผงเสียก็ได้นะครับและถ้าช่างเอจะมีโอกาสจะมาทำชุดสาธิต นะครับ จะมาสอนทำเลยนะครับ ว่าชุดสาธิตเนี่ยจะ ทำให้ตัวมอเตอร์ตัวนี้หมุนได้ยังไงบ้างนะครับ ตามที่เราเห็นอยู่ว่ามีช่างหลายคนก็มีชุดทดสอบมอเตอร์สำหรับมอเตอร์วันนี้ทำไม่ยากนะครับเราหาแผงเก่าๆมาก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวก็จะมาทำไปด้วยกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ ช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างเอต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ